ใช้กี่คันอ่ะสองเหรอ
สองคัน ครับตอนนี้ก็ทีมงานของวัดควนคลังหรือ อาจารย์เสน่ห์ หรือพระครูประพัฒน์ธรรมกิจนะครับ นำสิ่งของไป มอบให้ผู้ติด แก้ไขนะครับผู้กักตัวโควิด สิบเก้า ร่วมกับมูลนิธิ ศรัทธาสามัคคี ของอำเภอทุ่งใหญ่นะครับตอนนี้กำลังขึ้นสิ่งของ เป็นข้าวสาร น้ำดื่ม แล้วก็พวกไข่ ไข่ไก่แล้วก็ มาม่าปลากระป๋องนะฮะ มีหลายอย่างหลายอย่าง ที่จะไปมอบให้ สมาชิกที่ กลุ่ม เสี่ยงโดนกักตัวจาก โควิด สิบเก้า โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงเดินทางอีกครั้งครับ
ไหนลูกเป็นทุ่งนู้นหมดเลยใช่ไหม
วันนี้เราจะเดินทางไปตำบลนากระชะนะครับ ไปหมู่ที่สองตำบลนากระชะ หมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่นะครับ ตำบลนากระชะของจังของอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ให้พี่น้องชาวตำบลนากระชะ หมู่ที่สองหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่นะครับ ถูกกักตัวก็ตอนนี้ก็ที่รู้คร่าวๆมา ก็น่าจะประมาณอยู่ประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบหลังคา ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงเดินทางครับ ครับขณะนี้เราก็ได้เดินทางออกจากวัดควนคลังนะครับ ร่วมกับมูลนิธิศรัทธาทุ่งใหญ่ คันข้างหลังเห็นแต่ไฟแวบๆนั่นนะครับแล้วก็ ท่านอาจารย์พระครูประพัฒน์ธรรมกิจด็อกเตอร์ มุ่งหน้า มุ่งหน้าไปสู่อำเภอฉวางนะครับตำบลนากระชะ หมู่ที่สองหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่นะครับเพื่อจะนำ สิ่งของอุปโภคบริโภค ไปมอบให้ สมาชิก ชาวที่โดนกักตัว จากโควิด สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันอีกที ที่เป้าหมายนะครับตำบลนากาชะเลยครับ
ของอำเภอฉวาง วัดของรอนะครับวัดของรอ อำเภอฉวาง เราก็จะไปในในทุกที่นะครับที่ เราได้ แจ้งมา ว่ามีผู้ที่ กักตัว ไป ตอนนี้นี่ก็น่าจะเกือบที่จะถึง ยี่สิบ ครัวเรือนครับที่จะเดินทางไป มอบ ใกล้ๆกับ
ครับ
แม่น้ำตาปีอีกฝั่งหนึ่งกับวัดควนคลัง แถว วัดบางเฟือง นี่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำตาปี ทางฝั่งอำเภอฉวาง
ครับตอนนี้เราก็ มาที่บ้านแรกนะครับมาที่บ้านแรก มาที่บ้านแรกถึงเป้าหมายเป็นบ้านหลังแรกนะครับ ที่จะเอาสิ่งของ บริโภค มามอบให้สมาชิกที่กักตัวนะครับ แต่ว่า มีผลเป็น ผลเป็นลบนะครับผมผลเป็นลบ แต่ว่าก็ต้องโดนกักตัวอีกต่อไป เพื่อความปลอดภัยนะครับ มาถึงบ้านแรกแล้วครับตอนนี้ บ้านหลังแรกนะครับ พร้อมกับผู้ใหญ่ อุบลนะครับผู้ใหญ่อุบล จันทบูรณ์ เป็น อดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สองตำบลนากาชะนะครับ ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ ที่นำทาง นำทางในหมู่บ้าน เพื่อจะมามอบสิ่งของ อุปโภคบริโภคนะครับ นะครับของเราก็มี มีหลายอย่างนะครับเป็นข้าวสารเป็นน้ำดื่มเป็นไข่ไก่ แล้วก็หลากหลายอย่างนะครับเพื่อจะมามอบให้ กับ พี่น้องที่ถูกกักตัว ที่ถูกกักตัว ครับผมครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่อีกนะครับเดี๋ยว ครับผมตอนนี้ก็มาบ้านหลังที่สองนะครับ
ไข่หนึ่งแผง
บ้านหลังที่สอง มี น้องๆกู้ภัย มาช่วย เพื่อจะนำสิ่งของ เข้ามา บ้านนี้หลายคน บ้านนี้หลายคนบ้านนี้หลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวที่ตัวข้าท่านมาตุ้งไป
ซอยนี้ก็จะลำบากหน่อย เข้ามาในสวนยาง ของบ้านเพื่อนสมาชิก
เนี่ย
กักตัวตอนนี้ห้ามผ่าน
ห้ามเข้าห้ามเข้า
โอเค วันนี้ก็เป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ที่ ทำโครงการ มอบ สิ่งของอุปโภคบริโภค ให้กับสมาชิก ในกลุ่มเสี่ยงนะครับเป็นพระครูประพัฒน์ธรรมกิจ ด็อกเตอร์ หรือพระอาจารย์เสน่ห์วัดควนคลังนะครับอำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับหลวงพี่ทรงเดช หลวงพี่ทรงเดช แล้วก็มูลนิธิ ศรัทธาทุ่งใหญ่นะครับ ร่วมกันเพื่อจะเอาสิ่งของมามอบให้ กับ ผู้ ที่กักตัวนะครับยังไม่ติดเชื้อนะครับ เป็นสมาชิกที่โดนกักตัว หลังนี้ก็
นี่ติดตัวอยู่อย่างนี้เลย
นะครับวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ด
นั้นไปแต่ด้ามนี่นะตัด นี่ จะว่างไม่ดูมันจะน้ำมัน
ก่อน
จะว่างจะว่างไม่ดูมันจะน้ำ
นี่ครับนี่ ตรงนั้นนี่คือ
นี่ตัวผม
<laughs>
ว่า เอาตัวมุ่นมามุ่นมา เอาไปเลยนะ
โอ้ยบางมุน
มามุ่น
ตกตาตักบานพุ่มตกใจจะดูไอ้บางมุนนะ
มามุ่นมามุ่น ออกตาต่างบางยอดเลยบางยอด
นับนับลังไอ้มุนกันนะ
ครับตอนนี้กำลังเช็คนะครับว่าซอยนี้
ไอ้มุนคุณลังนับ
ทั้งหมดมีกี่หลังคาเรือนที่โดนกักตัว ซอยนี้ทั้งซอยเลยนะครับซอยนี้ทั้งซอย หลายหลังคา ที่โดนกักตัว
ไม่ไอ้ที่เอา เฉพาะที่ลงนักเที่ยวนี่ ครับเป็นใช่ไหม
ไม่ใช่น้องนู้นเราไม่ค่อยเลี้ยงแต่ตัวเราจะต้อยกัน กับข้าวกัน
ที่เป็นเลยใช่ไหม ลงใช่ไหม ที่เป็นที่เป็นที่เป็นเรือ
ครับตอนนี้ลงทั้งหมด สิ่งของบริโภคก็ สิบเอ็ด ครอบครัวนะครับสิบเอ็ดครอบครัว ที่จะลง ที่ตรงนี้นะครับในซอยนี้เพราะว่าเราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่าทั้งซอยนะครับมีทั้งผู้ติดเชื้อ และผู้กักตัวนะครับที่หมู่สอง ตำบลนากะชะ ในซอยนี้ซอยป่าปามตรงนี้นะครับ มีทั้งมีทั้งผู้ติดเชื้อ มีทั้งผู้ถูกกักตัว ก็เลยต้อง ปลอดภัยเอาไว้ก่อน เพื่อจะ save นะครับเพื่อจะ save เราจะ ไม่เข้าไปนะครับ เราจะไม่เข้าไป เราจะเอาสิ่งของลงไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ พี่น้องออกมารับกันเองนะครับ ออกมารับกันเอง เพื่อ save ตัวเองกันด้วยนะครับเพื่อ save ตัวเองด้วย ครับผม ตอนนี้ก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและอดีตผู้ใหญ่บ้าน ที่มานำทางให้กับ ทีมงานของพระครูประภัสธรรมกิจด็อกเตอร์ เข้ามาเพื่อจะนำสิ่งของ บริโภค เข้ามาแจกจ่ายกับพ่อแม่พี่น้อง ที่กักตัว และ เป็นในอยู่ระหว่าง กักตัวแล้วก็มีสมาชิกที่ยืนยันนะแล้วนะครับในซอยนี้ มีสมาชิกยืนยัน อยู่หลายคนอยู่นะครับแต่เราไม่สามารถเปิดเผยได้ โอเคนะครับ
เดี๋ยวนี้ที่คุณเลย
ที่นี่กี่คนใหญ่บนเดี๋ยวจะได้
คนนี้กี่คน คนนี้กี่คนกับเพื่อน
อยู่นี่ สองสามสี่ห้าคนแล้วคนไม่อยู่นู่นนับกันได้แล้ว ห้าคนทั้งหมดแต่คนทั้งเพ
เอาคนละเอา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 ที่เลย
ขนาดที่อยู่กัน
คนสองคน หาที่บ้านดู
วิ่งไปชุ่มงอโซ่หม้อ
โอ้
นี่ยังไปต้องต้อง
โห
น้ำเป๊กมันไหม
ใช่ใช่ไม่ต้องแล้ว ไม่พูดครับไม่พูดไม่พูดครับ ไปครับแล้ว
โอ้
โอ้แต่ไว้บัตรผมผมให้ไอ้ตั้งเท้าเทพตัวผมมือหันกัน
นี่ใช่ไหม
แวะเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่บัตรนี้
อ๋อ
โอ้ร่า
แวะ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 
ไอ้ตรงนี้ก็ เอาไปแล้ว
โอ้ร่าไอ้นู้นร่าครับผม
ครับตอนนี้ก็เรามาถึงที่หมู่ที่สามนะครับ หมู่สามตำบลนากะชะ อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อจะเอาสิ่งของ บริโภค มาให้พี่น้อง ที่ กักตัวอยู่กับบ้าน ในกลุ่มเสี่ยงโควิด สิบเก้า
แต่ยังต้องกักโตไปอีก โตแล้ว คุณ
บ้านนี้จะกัก
รู้แล้ว คุณรู้ก็โยก
ตั้งแต่วันที่ วันที่สิบเจ็ดธันวาถึงวันที่สามสิบหนึ่งธันวา
เดี๋ยวยับเอกดแล้วผมก็เอาเข้า
อาจารย์เนี่ย อยากจะมาอาจารย์นี่ระบาดผมทุกคนรู้ไหม
ครับผมบ้านนี้ก็บ้านหลังสุดท้าย นะครับบ้านหลังสุดท้ายของวันนี้นะครับ
ค่อยค่อย เดี๋ยวไปกัน
ที่ภารกิจของเรา หลวงพี่ทรงเดช ภารกิจของเราก็หลังนี้ เป็นหลังสุดท้าย ของวันนี้นะครับของวันนี้ อาจจะมีพรุ่งนี้อีกแล้วแต่ ความศรัทธาของ พี่น้อง ที่บริจาคมาให้กับทางพระอาจารย์ แล้วก็ทางพระอาจารย์พระครูประพัฒน์ธรรมกิจด็อกเตอร์ แล้วก็ทีมงานก็ของเราก็จะได้ จัดสรรปันส่วนนะครับเพื่อจะเอามาแจกจ่าย ให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่กักตัวเป็นกลุ่ม เสี่ยงของโควิด สิบเก้า
ดีใจด้วยแกตรวจตรวจร่างนี้ไม่ ไม่บัว แต่ยังต้องตัดต่อไปอีกเจ็บตัว
ครับผมวันนี้ก็หลังนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายนะครับ ก็เป็นหลังที่ สิบ หกหรือสิบ เจ็ดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็คดูอีกที
ไม่ไม่อยู่กับน้อง ไม่อยู่กับน้อง ไม่ต้องว่างเวิร์ดปลาที่ ไม่ต้องบนกับน้องมั้ย
โอเคนะครับ
ทำกิจกรรมตอนนี้
เดี๋ยวเจอกันใหม่
นี่เรากลับออกทางลัก